วันนี้เรามาอยู่ที่เสน่ห์รีสอร์ทครับ สระแก้วครับ มีพาชมบรรยากาศ มีชั้นลอยด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศน่าพักราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ ใกล้ ห่างจากทางประมาณ1 กิโลนะครับ
มาเต้
นี่ตรงนี้ตก
มาเต้
มะม่วง ใครเล่นน้ำอยู่นะ
เอาเลยเล่นน้ำอยู่ ก็แฟนพี่แน็กอะ
เนี่ยเห็นป่ะ ยังเล่นน้ำอยู่นั่นป่ะ เอาไอ้น้องไอ้น้อง
นี่มันล้ม มันกำลังจะไปแกล้งเลยแกล้งตัวเอง
บรรยากาศดี
บ้าน
ดูสิ
ถือให้หน่อย เย้ พ่อพรุ่งนี้เล่นน้ำกันกลับบ้านได้ไหม
ไม่เล่นหรอไม่เล่นเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย
ก็ใส่เสื้อนี้เล่นน้ำไง
ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
ก็เสื้อนี้ไง
แต่วันนี้
หืม
แต่วันนี้
ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วลูก
ก็ใส่ชุดนี้เล่นน้ำแล้วก็เอาเสื้อ เตะบอลมาใส่ไง
อืม จะได้เหรอ
ได้
มาเต้
ห้องใครพี่แน็กอะ
ไม่ได้อยู่ในห้องหรอก
ห้องไหน
ห้องนู้น
นี่เหรอ
ห้องนู้น
นู่นเหรอ ห้อง13
คุยกันสัตหีบ เอาไงนี่บอกไล่ไปเลย ไม่ต้องออกไปออกไปเลย
ก็ไปพาไปหาพี่แน็กหน่อยดิ
ปอโทก็มึงนำตีอ่ะ
น้องพาไปหาพี่แน็กหน่อย
อืม
พาไปหาพี่แน็กหน่อย
อืม
พาไปหาพี่แน็กหน่อ
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมา
ย
ระดับรองผอ
เอาไปเอาหน้าเข้าไป พร้อม อยู่ เออ เฮ้ยไปกันแล้วเนี่ย เรียกดิ ไปร่วมมาร่วมพิธีไม่ใช่มานี่
มอน ไอ้มอน ไปดิอาบน้ำดิ อาบยังไง
ฮะ
เขามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บ เนี่ย เจ๊ พ่อเข้าบ้านก่อนนะ
จะเข้ามากันเลย ชมพู่ชมพู่ มะนาว มะนาวหรือส้มส้ม ส้ม อากาศเย็นดี อากาศไม่ร้อน ไปมาเจาะเย็นหลังบ้านเลยครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแนะนำเลย เสน่ห์รีสอร์ทครับ สระแก้ว ใครแวะมาผ่านไปผ่านมา แวะมาได้นะครับ มากัน5 คนเด็กๆมาด้วย อืม ฝนมาแล้ว ฝนตกแน่นอนครับสภาพตัดสินใจเปลี่ยนจากกลางแจ้งไปอยู่ในหอประชุม นี่ที่พี่แฟรงค์เปลี่ยนนะ ฝนมามืดแล้วอ่ะ ไปกินหอประชุม เสร็จแล้ว จ้าเสร็จแล้ว
อันนู้นใครเล่นน้ำอยู่
นี่บ้านนี้ เรียบร้อยพร้อมพร้อม
เปลี่ยนใส่รองเท้าเข้าไปดีกว่า
เฉยนี่ก็ได้เลย เฉยส้นสูงสิ
ส้นสูงสีดำอะนะ
เออ นี่เดี๋ยวจะใส่รองเท้า นี่นะเดี๋ยวใส่รองเท้าผ้าใบ ตึบ กาไปไกลเสร็จแล้วเหรอ คนลงเม็ด แค่นี้ก็สวยนี่ เนี่ย แต่ล็อกดาวน์ก็ประมาณนี้มั้ง ล็อกดาวน์ก็ประมาณห้องหน้านี่ ห้องหลังก็เป็นห้องน้ำ
น่าเกลียดไหม
มันน่าเกลียด ได้
เสื้อผ้าลูกตากไหนกัน
ต้องใส่ท้ายรถไว้
ลูกนี้มันเล่นกันอีกนะ
แต่ชุดอื่นที่มันมีอยู่ ไปแล้วครับสวัสดีโชคดีครับ